ตอนที่1ไม่มีโลกที่คุ้นเคยสำหรับผู้หวนกลับ part ที่1แม้แต่การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็ไม่ควรที่จะถูกมองข้าม คนทั่วไปอาจคิดว่าเป็นเรื่องปกติของกาลเวลา แต่ถ้าลองมองที่ลึกลงไปก็จะพบว่าทุกสิ่งล้วนเกิดมาจากเหตุและผล ผู้ที่ไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆจะถูกคัดแยกออกไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนกับในนิทานปรัมปราที่กบถูกน้ำค่อยๆร้อนต้มจนกระทั่งตาย แต่ก่อน ฉันไม่ค่อยชอบฟังคำสอนในทำนองนี้สักเท่าไหร่ เป็นเพราะฟังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งอะไรกับมัน แต่ทว่านั่นกลับเป็นคำสอนที่ช่วยให้ฉันยังคงมีชีวิตรอดอยู่ มีหลายครั้งที่ฉันย้อนคิดกลับไป และตระหนักว่านั่นคือสัจธรรม พวกมันช่วยให้ฉันยังคงไม่ตาย ฮึบ เมื่อนึกถึงกวางที่แบกอยู่บนไหล่ ฝีเท้าของฉันพลันเบาหวิว เนื้อกวางที่จะทำให้อิ่มท้องไปจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้ ส่วนที่กินไม่หมดยังสามารถนำไปรมควันเพื่อใช้กินทีหลัง เฮ้ วิลสัน วันนี้ฉันได้ของติดมือหลังจากห่างหายไปนาน เราไม่ต้องกินแมลงกันอีกแล้วนะ หลังจากเดินผ่านแนวต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เพื่ออำพราง ฉันมองเห็นค่ายที่ตัวเองแสนจะภาคภูมิใจ รั้วไม้ที่ล้อมกรอบทุกทิศล้วนถูกเคลือบไปด้วยพิษทุกซอกมุม แม้ว่าจะไม่อันตรายถึงชีวิต แต่มันก็เป็นพิษของงูที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดหากว่าสัมผัสโดน ระหว่างรั้วก็โรยไปด้วยขี้เถ้าจากพืช คอยก่อกวนระบบประสาทของบรรดาสัตว์เลื้อยคลาน ป้อมปราการที่ไม่มีวันถูกบุกรุก สถานที่ซุกหัวนอน ซึ่งเหล่านักล่ายากจะรุกรานมัน อย่างไรก็ดี สิ่งมีชีวิตท้องถิ่นของที่นี่ก็นับว่าไม่เป็นมิตรเลย วิลสัน ค่ายที่เงียบเกินไป อันที่จริงฉันสัมผัสถึงกระแสอากาศอันแปลกประหลาดก่อนที่จะเดินเข้ามา นั่นเพราะสายลมพัดพาพลังเวทของโลกใบนี้ มันคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาว ซากกวางถูกวางลง ขวานหินถูกยกขึ้น อาวุธพิเศษที่สร้างมาจากคริสตัลสีฟ้า และทันใดนั้นเอง สายลมที่มีกลิ่นคาวก็พัดผ่านผิวหนังอีกครั้ง วิลสัน เกิดอะไรขึ้นในตอนที่ฉันไม่อยู่ เมื่อกล่าวจบดวงตาของฉันก็ปิดสนิท ประสาทสัมผัสทั้งหมดถูกรวบรวมจนถึงขีดสุด กลับ ได้ยินแล้ว เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด เราก็พบสิ่งที่ผิดปกติ ปูตัวหนึ่งโผล่มาจากกระโจม ระบุให้ชัดเจนมันคือปูชายหาด แต่ตัวใหญ่ประมาณเท่าเอวคน หลังจากที่เฝ้ารออย่างอดทน ยาก ฉันกระแทกหินสีดำที่ฝังอยู่บนพื้นดิน ทิ้ง ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ คลื่นแผ่ออกไปทั่วค่าย และในเวลาเดียวกัน กี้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  เถาวัลย์องุ่นหลายสิบต้นโผล่ขึ้นมาจากพื้นกวัดแกว่งไปทุกสารทิศราวกับค้นหาบางสิ่ง ก่อนที่มันจะรัดพันปูยักษ์ตัวนั้น กิ๊กกี้ เปลือกแข็งเริ่มปลีแตก จนกระทั่งร่วงหล่นกระจัดกระจาย แน่นอน พืชเหล่านี้มันไม่ใช่พวกพ้องของฉัน แต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่ศัตรู พวกมันอาศัยฮอร์โมนบางอย่างเพื่อจำแนกฉันออกจากเป้าหมายอื่น จบสักที หิวจะแย่อยู่แล้ว ในขณะคิดเช่นนั้น ไอ้ปูเวรตะไลที่มันกำลังตายดันอาละวาดซะได้ เฮ้ย เฮ้ย ก้ามแหลมๆของมันขยับไปตัดสายลูกโป่ง ไม่นะ วิลสัน กลับมาก่อน ไม่ ฉันพยายามเอื้อมมือ แต่ก็สายเกินไปแล้ว วิลสัน ฉัน คังซอนฮู อาชีพนักสำรวจ หลังจากที่ถูกพามายังต่างโลก ในที่สุดฉันก็สูญเสียเพื่อนคนสุดท้าย ผู้ที่เป็นที่พึ่งทางใจเพียงแค่หนึ่งเดียว ตัดฉากครับทุกคน สมัยที่ยังอยู่บนโลก ฉันเป็นนักสำรวจทางไกล แต่ชีวิตก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ จึงคอยโพสต์เรื่องราวลงไปบนบล็อกหรือว่า YouTube เป็นระยะ เทปบันทึกที่ถูกอัปโหลดไปแบบส่งๆเหล่านั้น กลับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก บางทีฉันอาจเริ่มต้นอาชีพนักสำรวจเพียงเพื่อปูทางมาเป็นคนดัง อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ฉันเดินทางมายังพื้นที่ห่างไกลในทวีปอเมริกาใต้ ห้วงมิติรอบตัวก็พลันบิดเบี้ยวและเกิดรอยแยก ในเย็นวันเดียวกันนั้น หลังจากเห็นดวงจันทร์3ดวง ฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมรับความจริงที่ว่า ฉันคงกลับไปที่บ้านไม่ได้อีกแล้ว โลกใบนี้มีอารยธรรมและสิ่งมีชีวิตทรงปัญญา เช่นเผ่าหูใหญ่หน้าตาดี แถมยังเต็มเปี่ยมไปด้วยภาษาที่หลากหลาย แต่แน่นอน พวกเขาไม่ต้อนรับฉัน ไม่ใช่เป็นเพียงเพราะว่าต้นกำเนิดต่างกัน แต่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องอีกด้วย ฉันได้พยายามเรียนภาษาของพวกเขา จดจำได้หลายคำ แต่ก็ยังสื่อสารกันไม่ได้อยู่ดี ในปีแรก ฉันต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนัก เนื่องจากไม่อาจจะปรับตัวให้เข้ากับพิษที่แทรกซึมอยู่ทั่วทุกมุมโลก ความเจ็บปวดไม่เคยหยุดแล่นเลยแม้แต่วินาทีเดียว ฉันนอนไม่หลับ ความรู้สึกตอนนี้มันไม่ต่างอะไรไปกับคนบ้า <laughs> พอจะมีเศษเงินบ้างไหม แค่เศษเงินก็พอ โอ้ขอให้พระเจ้าอวยพรท่านผู้ใจบุญขอบคุณมาก <laughs> ได้เกิดไปซื้อมันฝรั่งทอดแล้ว ในสายตาของคนท้องถิ่นฉันคงไม่ต่างอะไรไปกับขอทานที่เอาแต่พูดภาษาประหลาดประหลาด ไม่มีความหวังในการตั้งรกราก เป็นเพราะอีกไม่นานก็คงจะถูกขับไล่ออกไปนอกเมือง ลองย้อนนึกกลับ ฉันภูมิใจมากที่สามารถผ่านมันมาได้ ปีที่2ฉันสามารถปรับตัวเข้ากับพิษได้แล้ว จึงเดินทางออกไปทั่วโลกเพื่อฟื้นฟูตัวเอง สำหรับโลกใบนี้ ทักษะอ่านทิศทางค่อนข้างไร้ประโยชน์แต่ก็พอจะใช้มันเอาตัวรอดไปวันๆได้ ฉันได้ตระหนักว่าคำว่าจะไม่มีวันนั้นมันไม่มีอยู่จริง สำหรับปีที่3ฉันตัดสินใจตั้งรกรากและใช้ชีวิตเหมือนกับคนป่า สร้างค่ายและเอาตัวรอดท่ามกลางสิ่งมีชีวิตประจำท้องถิ่น ระบบนิเวศของโลกใบนี้สุดโต่งเกินไป ดังนั้นในช่วงแรก ฉันต้องเอาตัวรอดด้วยการขโมยเหยื่อหรือไม่ก็เก็บผลไม้กิน มีหลายครั้งที่เผลอกินพิษเข้าไปจนเกือบที่จะตาย รวมไปถึงการถูกสัตว์ร้ายตัวเท่ากับบ้านไล่ล่า หลังจากดำรงชีวิตในสภาพดังกล่าวได้สักพัก ป่าทั้งป่าก็เริ่มจดจำเราได้ สัตว์ป่าที่ไม่อยากเจ็บตัวมันจึงเริ่มหลีกเลี่ยงการต่อสู้ และในปีที่4ปูชนิดนี้ต้องเอาหัวใจออกก่อน เป็นเพราะถ้าสารพิษสะสมเข้าไปในหัวใจมันซึมออกมาถึงเนื้อจะต้องโยนทิ้งสถานเดียว ตอนนี้ฉันเริ่มตระหนักแล้วว่าตัวเองมีคุณสมบัติของผู้อยู่รอด ผ่านไป6 ปี ฉันกลับกลายเป็นผู้ล่าแห่งผืนป่าเต็มตัว ฮิวิลสันไอ้บัดซบเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ฉันโกรธมากที่ต้องสูญเสียลูกโป่งไป แน่นอนฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ฉันไม่ใช่ไอ้งั่งที่คิดว่าลูกโป่งสำคัญมากกว่าชีวิต เพียงแต่ว่า เจ็บปวดที่สิ่งปลอบโยนจิตใจสุดท้ายได้จากไปแล้ว ท่ามกลางพระอาทิตย์ตกดิน ฉันนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงาน บลอส เปลวไฟคล้ายหิ่งห้อยลอยขึ้นไปในอากาศ มันมอบแสงสว่างแก่โต๊ะทำงาน นั่นคือภาษาถิ่นของโลกใบนี้ คำพูดบางคำที่ฉันได้เรียนรู้มามันสามารถสร้างปรากฏการณ์คล้ายกับเวทมนต์เพียงแค่เอ่ยปากพูดออกมา บางทีภาษาของโลกนี้คงจะมีพลังในตัวมันเอง ไม่ใช่โลกที่จะใช้สามัญสำนึกได้อยู่แล้ว บนสมุดบันทึกที่ล้าสมัย ฉันลงมือเขียนมันด้วยหมึกสีดำที่ได้มาจากการละลายถ่าน สมุดบันทึกที่บังเอิญพบอยู่ในกระเป๋า จำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าหยิบมันใส่มาตอนไหน ฉันเริ่มเขียนไดอารี่จนกระทั่งพบว่าตัวเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ได้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งที่จำเป็นต้องรู้ และสิ่งที่รู้สึก ทั้งหมดถูกบันทึกเอาไว้ในนี้ ไม่ได้นับแล้วว่าผ่านมากี่ปี หลังจากใช้ชีวิตท่ามกลางความยากลำบากมาเป็นเวลานาน ฉันได้ตระหนักถึงสัจธรรมหนึ่งข้อ จิตใจสำคัญกว่าร่างกาย มันสำคัญมากที่จะคิดถึงแต่สิ่งดีๆ แม้ว่าในยามที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์เลวร้าย ต่อให้เป็นเรื่องเพ้อฝันอย่างตำนานขุมทรัพย์บนต่างโลก มันก็ยังดีกว่าการคิดแง่ลบเป็นร้อยเท่า แต่ว่านั่นคือบทสุดท้ายแล้ว เป็นเพราะฉันไม่รู้วิธีการทำกระดาษ และการเขียนบนแผ่นหนังเองมันก็ยากจนเกินไป เสียวิลสันไป กระดาษก็หมด ลองใช้ประโยชน์จากช่องว่างที่ยังเหลือให้มากที่สุดก็แล้วกัน ฉันเริ่มเขียนด้วยความระมัดระวัง จนกระทั่ง มันไม่มีที่เหลือให้เขียนอะไรอีกต่อไป เปรี้ย ฮะ เปรี้ย รอยแยกเปิดออกณใจกลางกระท่อม ใช่ มันเป็นรอยแยกแบบเดียวกันกับที่ส่งเรามา เฮ้อ แล้วก็ตัดฉากทุกคน ฮะ ฉันลืมตาขึ้นหลังจากได้ยินเสียงคนตกใจ การใช้ชีวิตในต่างโลกช่วยทำให้โสตประสาทของฉันก้าวข้ามขอบเขตของมนุษย์ ในยามเพ่งสมาธิ ฉันจะได้ยินแม้กระทั่งเสียงตั๊กแตนเดิน สำหรับเหตุการณ์เบื้องหน้า ก็ไม่รู้ว่าควรจะตอบสนองแบบไหน จึงทำเพียงแต่จ้องหน้าอีกฝ่ายด้วยสายตาเหม่อลอย มนุษย์งั้นเหรอ ประโยคดังกล่าวล่องลอยอยู่ในห้วงความคิด อีกฝ่ายไม่ใช่ไอ้พวกเวรตะไลเมือง และไม่ใช่พวกสัตว์ร้ายขนดกขี้สงสัย แน่นอนว่าต่างโลกเองก็มีมนุษย์ แต่ว่าท่าทางแบบนี้ เครื่องแต่งกายแบบนี้ ที่นี่คือ โลกเหรอ
ใช่ คุณทำให้ฉันตกใจนะ เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมถึงได้แต่งตัวแบบนี้
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าฉันจะดีใจกับการถูกคุณป้าผมหยิกทักเรื่องเครื่องแต่งกายมากถึงขนาดนี้
มีอะไร พูดดังๆสิ ฉันไม่ได้ยิน เฮ้ยตายสิที่ฉันตกใจนะ
โอ้ยได้กลับโลกสักทีเว้ย แล้วก็ตัดฉากนะครับทุกคนตัดฉากบ่อยหน่อยนะต้นเรื่องฮะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ผู้หญิงผมดำขลับยาวสลวยกำลังมองหน้าฉันด้วยความกระอักกระอ่วน เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ OWIC จำกัดมหาชน R&D สำนักงานใหญ่ ผู้จัดการ จินซอยอน หลังจากเห็นชุดสูทและป้ายชื่อ ฉันเริ่มตระหนักว่าเธอคงจะเป็นคนของสักหนึ่งองค์กร องค์กรของคุณ ไม่ ไว้ค่อยคุยหลังจากคุณกินเสร็จ ค่อยๆกินก็ได้ค่ะ ฉันกลับมาสนใจบะหมี่ถ้วยอีกครั้ง รสชาติผงชูรสเข้มข้นจนทำให้สมองเบลอ ฉันเกือบจะเป็นลมเพราะมัน นี่ ไม่ได้ล้อเล่นเลยนะ อารยธรรมของมนุษย์พัฒนามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน หลังจากฉันกินบะหมี่3ถ้วยรวด จินซอยอนก็เปิดปากพูด ชื่อคังซอนฮูใช่ไหมคะ ครับ ทางเราเพิ่งระบุตัวตนของคุณได้ มีรายงานว่าคุณหายหัวไปเมื่อ2 ปีก่อน 2 ปีเหรอ เหลวไหลนะ ถ้าที่ฉันนับได้อย่างน้อยมันก็6 ปีแล้ว นี่ยังไม่รวมกับที่เลิกนับไปอีกนะ จริงอยู่ว่า1วันในต่างโลกอาจจะไม่เท่ากันกับโลกใบนี้แต่มันคงจะไม่แตกต่างกันมากถึงขนาดนั้น ทางเราต้องการสอบปากคำเบื้องต้น เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ในโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารยธรรมของหลากหลายสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตท้องถิ่นไม่ต่างอะไรจากสัตว์ประหลาด จะให้เล่าได้ยังไงว่าฉันถูกปฏิบัติราวกับคนบ้านะ เมื่อได้เห็นฉันเงียบจินซอยอนก็เอ่ยในประเด็นที่คาดไม่ถึง คุณข้ามประตูมิติไปใช่ไหมคะ เอ๊ะ ชุดที่คุณสวมทำมาจากหนังหมาป่าสคาเวน เปลือกในกระเป๋าเสื้อของคุณเองก็เป็นเปลือกของกระดองปูเรด้า ฮะ หนังหมาป่าสคาเวนเหรอ ปูเรด้ากันเหรอ นั่นคือชื่อที่พวกมันควรถูกเรียกหรือไงนะ ไม่สิ การที่พวกเขารู้จักสัตว์เหล่านั้น อาจเป็นเพราะว่าสีหน้าของฉันค่อนข้างซับซ้อน จินซอยอนก็เปิดปากพูดอีกครั้ง เมื่อ2 ปีก่อนโลกทั้งสองใบเชื่อมต่อกันพวกเราเคยคิดว่าคุณคังซอนฮูถูกคลื่นระลอกนั้นกลืนกินไปแล้ว แล้วก็ตัดฉากนะครับทุกคนจบกันไปแต่บทพูดเท่านี้นะ เมื่อ2 ปีก่อน ประตูมิติถูกเปิดออก ย้อนความนะครับทุกคน แต่ค่อนข้างผิดคาด ไม่มีเหตุการณ์จำพวกสัตว์ร้ายรุกรานโลกและเปลี่ยนที่นี้ให้เป็นขุมนรก บางครั้งมนุษย์ก็เข้มแข็งเกินกว่าที่จะทำความเข้าใจ กองทัพของแต่ละประเทศเข้าควบคุมประตูมิติและรักษาเสถียรภาพของมันอย่างรวดเร็ว สำหรับมนุษย์ ต่างโลกถือเป็นโอกาส เหมือนกับสมัยที่โคลัมบัสค้นพบทวีปใหม่ ผู้คนเริ่มจินตนาการถึงความฝันของตัวเองที่นั่น คำตอบล่ะคะ ถ้าจะให้สรุปก็ใช่ครับ ฉันพยักหน้ารับคำพูดของจินซอยอน ต่างโลกเปรียบดังดินแดนแห่งใหม่ ดูเหมือนกับว่าระยะเวลาเพียงแค่2 ปีก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนเลิกหวาดกลัว ใครหลายคนต่างก็เพ่งเล็งต่างโลกตาเป็นมัน ผ่านมาแล้ว2 ปี แต่พวกเราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นั่นเลย จนป่านนี้ก็ยังไม่มีการสำรวจอย่างจริงจัง ทำไมถึงยังไม่สำรวจล่ะ ไหนว่าเป็นโอกาส ความเสี่ยงตายสูงกว่าค่าตอบแทนที่จะได้รับ แถมยังไม่รับประกันว่าจะค้นพบกับสิ่งมีค่า ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ หากก้าวพลาดเพียงเล็กน้อย ก็จะถูกเล่นงานด้วยพิษ หรือไม่ก็ปรากฏการณ์ประหลาด รวมไปถึงผู้คนของที่นั่นเองก็ยัง คุณเองก็ทราบดีสินะคะ แน่นอนสิ พวกมันเป็นสัตว์ประหลาด ลองย้อนนึกกลับไป ฉันอดไม่ได้ที่จะขนตูดลุก กลุ่มนักวิจัยจ้องมองฉันด้วยสายตาที่แปลกประหลาดอยู่ตลอดเวลา คล้ายกับมีคำถามมากมาย ว่าแต่คุณคังซอนฮู ครับ คุณอาศัยอยู่ที่นั่น2 ปีจริงเหรอ หรือว่าจะอยู่ในเมือง ไม่ครับ ในเมืองนั่นมีแต่ไอ้พวกเวตาไลแล้วถ้าอย่างนั้น หลังจากถูกขับไล่ ผมก็ใช้ชีวิตในป่ามาตลอด เคยดูสารคดีของแบกิวไหมล่ะ ตลอด2 ปีงั้นเหรอ ต้องไม่ใช่2 ปีอยู่แล้ว แต่ว่าฉันขี้เกียจอธิบายมัน คุณรอดมาได้ยังไง สีหน้าซับซ้อนของเธอค่อนข้างไปทางชื่นชม เช่นทีมนักวิจัยโดยรอบที่กำลังแอบฟัง มนุษย์อยู่รอดในป่าต่างโลกเป็นเวลา2 ปี ไม่ว่ามุมมองไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ แน่ละ ฉันเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน ถัดมาฉันถูกพาตัวไปห้องพยาบาล รอจนกว่าผลตรวจจะออก เตียงสะอาด อากาศแห้งสบาย และ ฮะ สมาร์ทโฟน หลังจากถูกดูดไปยังต่างโลก อุปกรณ์ถ่ายภาพทั้งหมดที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตถูกทิ้งไว้กลางทาง แต่โทรศัพท์มือถือถูกห่อเก็บเอาไว้ในกระเป๋าอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าฉันหวังว่าหากมีสักวันใดที่มีกระแสไฟฟ้า จะได้นำมันกลับมาใช้ได้อีก เทียบไปกับสมัยที่ยังนั่งกินเนื้อตากแห้งในกระท่อม ที่นี่เปรียบเหมือนกับวังหลวง เตียงนอนอันอ่อนนุ่ม และผ้าห่มที่เรียบเนียนทำเอาฉันขนตูดลุกอีกครั้ง ฉันเสียบสายชาร์จเข้าไปกับโทรศัพท์ ตอนนี้โลกหมุนไปถึงไหนแล้วนะ หลังจากที่หลังอุ่นและท้องอิ่ม ความสนอกสนใจก็จดจ่ออยู่กับกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงหน้า เมื่อพลังงานเริ่มขับเคลื่อน แสงสว่างที่น่าอึดอัดเสียดแทงเข้ามาในดวงตา ช่อง YouTube ของฉันเป็นยังไงบ้างแล้วนะ ติ้ง บัญชีนี้ไม่มีความเคลื่อนไหว วิดีโอที่มีอยู่จำนวนน้อยนิดยังอยู่ครบถ้วน แต่เมื่อเห็นจำนวนผู้ติดตามลดลง ฉันอดไม่ได้ที่จะขำแห้ง ไม่มีความอาลัยอาวรณ์หลงเหลืออยู่กับช่อง YouTube เก่า ไม่ใช่เป็นเพราะว่าฉันไม่เสียดาย แต่เป็นเพราะว่าตอนนี้กำลังขอบคุณสวรรค์ที่ได้กลับมาแบบยังมีชีวิต นอกจากนั้น ฉันยังสงสัยว่าโลกก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเปิดเข้า YouTube หลังจากนั้นก็ไปที่หมวดหมู่มาแรง ถิ่นของซักคิวบัสที่เคยได้ยินแต่ในเรื่องเล่า ฉันค้นพบแล้ว เมืองในต่างโลกสามารถมองผ่านกล้องโทรทัศน์ดาราศาสตร์ได้ไหม ถ้าหากอ่านแต่ชื่อคลิปคงแยกไม่ออกว่าที่นี่คือ YouTube หรือว่า Netflix อย่างไรก็ตาม นี่คือความจริง ฉันหวนนึกถึงคำพูดเมื่อครู่ของพวกนักวิจัย ต่างโลกไม่ใช่ภัยคุกคาม หากแต่เป็นโอกาส ฉันสุ่มกดเข้าไปดูวิดีโอ ความลับของภาษารูนตอนที่2 มนุษย์สามารถใช้เวทมนต์ได้หรือไม่ ยูทูบเบอร์ที่ฉันไม่เคยเห็นหน้ามันมาก่อน เริ่มเกริ่นด้วยท่าทีตื่นเต้น ชาวต่างโลกก็ใช้ภาษาที่ชื่อว่าภาษารูนนะครับ และเรื่องที่น่าตกตะลึงนั่นก็คือ <laughs> ภาษาดังกล่าวมันมีพลังในตัวเอง บางทีต่างโลกนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ซ่อนความลับในการเป็นจอมเวทก็ได้นะครับ ดูสิ ถ้าหากว่าเรียนรู้ภาษาดังกล่าวแล้ว พวกเราเองก็สามารถใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องไง ภาษารูนงั้นเหรอ เวทมนต์เหรอ สถานที่ที่ยูทูบเบอร์อยู่เป็นต่างโลกแน่นอน ถึงแม้เราจะไม่รู้จัก แต่ก็ไม่มีวันลืมทิวทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่นั่น โอ้ ผมค้นพบคำหนึ่งที่น่าสนใจครับ ในการทดลองวันนี้ ผมจะใช้เวทมนต์ด้วยภาษารูนได้หรือไม่ เอาละตอนนี้ผมพร้อมแล้ว มาชมกันได้เลยครับ ชีรุม ทีรุม ทรีรุม ทรีซึม เอ้ยไม่ได้สินะครับสงสัยจะออกเสียงไม่ถูกหรือเปล่านะ วิดีโอยังคงดำเนินต่อแต่ความสนใจของฉันไม่ได้อยู่บนหน้าจอเลยสักนิด ฉันหันไปทางแก้วเปล่าที่วางอยู่บนโต๊ะฝั่งซ้ายจากนั้นก็แหย่นิ้วลงไปในปากแก้ว ชิลุ หยดน้ำจำนวนหนึ่งก่อตัวภายในแก้ว ไม่กี่วินาทีถัดมาแก้วกระดาษก็เต็มไปด้วยน้ำ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้วทุกคน